วิทยาลัยสงฆ์ในราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐม วิทยาลัยสงฆ์เลยนครพนมลำพูนพุทธชินราชพิษณุโลกบุรีรัมย์ปัตตานี นครน่านเฉลิมพระเกียรติพุทธโสธรฉะเชิงเทราเชียงราย ลำปาง
ครับ โรงทานก็มีหลายครับ ครับจากมูลนิธิต่างๆครับ ครับโรงทานเนี่ยหลายครับ ครับในโรงทานข้าวต้มครับ
กินได้เลยค่ะถ้วยเบิร์ดถ้วยเบิร์ดค่ะ
ถ้วยเบิร์ด
กำลังสั่งอยู่ค่อยๆถือนะคะห้องเอาก็ได้ เชิญค่ะเชิญค่ะเอาอีกบ่
มือเดียว
บ่ว่าง
ครับขอบ ครับโรงทาน ครับงานรับปริญญา ม.จุฬาครับ ครับ โอ้มันพวงมาลัยนักร้องเนาะ ว่ามันของนักร้องเว้ย
ตอนนี้กำลังเดิน
ครับตอนนี้กำลังเดินชมครับ
500นี่
ช่อดอกไม้ครับกำลังเดินชมช่อดอกไม้ครับ
500
500
มันจัดเป็นซุ้มไว้ครับ แต่ละสาขาแต่ละคณะ ครับอยู่ในกลางอาคารครับ มันจะเป็นอาคารล้อมรอบเลยครับ ครับมันหลายหลายชนเผ่าครับมา อันนี้เป็นม่อนครับ มอญโสร่งแดง
รับผ้าเดินออกเลยนะครับ ไม่ยืนขวางนะครับ รับผ้ารับน้ำเดินออกนะครับ รับผ้ารับน้ำเดินออกเลยนะครับ เจ๊หมวยเหมือนนะ รับผ้ารับน้ำเดินออกเลยครับ
ครับเห็นมูลนิธิร่วมกตัญญูครับกำลังแจกเขาอยู่ครับ
รับผ้ารับน้ำเดินออกเลยครับ
แจกเขาพี่น้องที่เพิ่นเดินทางมาร่วม ในงานรับปริญญามื้อนี้ครับ
เชิญครับพี่มอนหน่อย
ครับพม่าครับ ครับยินดีต้อนรับครับ Welcome to Thailand ครับ
จิตนางสาวนิรวรรณ หินเตี้ยนนักว่าที่ร้อยเอกเฉลิมพลบุญฉายาว่าที่ร้อยตรีหญิงพรรษาบริบูรณ์มีนาจันโนกิจนายธนากรแพรไทยสงฆ์นางสาวพัชริยายารังสีนางสาวปุรนิติเป้าจันยานางสาวจรัญญาจันดานางสาวภัทรากรนามเกตนางสาวสุภัทราฝ่ายสูงนางสาวอนัญญาปัจจยโยธานางสาวจุฬารัตน์สร้อยสว่าง นางสาวจุฑามาศบุกระโทกนายเอกวิทย์ทัพทวีนายจักรภพถึงกันนายสมบูรณ์วัฒนานายทศพลวัฒนีนุชว่าที่ร้อยตรีณัฐนันท์ บุธนโชค นายจิตาพัฒน์วันทอง นายรุจิการชัยยสุนันท์นายกิตพัฒน์ชัยยสุนันท์ นางสายพินเจิมขุนทศนายประวิตรพงษ์มานพนายชนะนันท์นพคุณนายทรงพลวงอินนายรณเดชสุขปีนางสาวอารยานรพงศ์นางสาวสุภัตราสมสุขนายธนากรณเรืองไหวนางสาวปียนุชยิ้มสาระนายเข็มพิษกาแก้วนางสาวสุภลักษณ์ยิ้มพระนางสาวอาริสาสุภานางชนทิชาราชพงศ์นางสาวที่ร้อยตรีกฤตภาสบุญพิโยนายอธิชัยโสติศิริกุลนายพงศกรอนุพันธ์นางสาววรัญญาขัตติยะนางสาวสุชาดาใจสะอาดนางสาวสุภนิดาวัฒนศิรินางสาวนินสายสอนนายกัตติชื่นนายอภิสิทธิ์ปานนาคนายเตชิตยุทธนวรากุลนางสาวอลิสาเอกธรรมนางสาวบุญญาพรนราปัญญากุลนางสาวเรวดีสุนนาคนางสาวชลพร
ได้ครับ
อุไรวงศ์ณอยุธยานางเทพาคุณศรีนางสาวศิริรัตน์ คุณวุฒิยา นางวราพรอันสุขนายชัย ทัศโยสุจันทร์นางสาวกัญญาวันบุญเสนางสาวมยุราดาเอกนางวาสนาสกุลอิสริยาภรณ์นางละเอียดแจ่มจันทร์นางรัตพลอดิเรกสารว่าที่ร้อยตรีขัตติยะภูรินางสาวสุกัญญาศรีตากาตีอยู่เงาะยาศรีพัฒบุตรนายสมบูรณ์สดธิอนันต์นางสาวอารดาคึกคร่ำนางกุลิสราอินอัญชันสิบเอกสิริพลบุญยังร้อยเอกนพเดชเพชรขุนทศพันตำรวจโทสมชายแสงดาว นางยานิสา กุเวนไตรนางจิตรีวันวุฒิปัญญาอิสกุลสิบเอกรังสิมันต้นด่านนายคมกิจสุขพัฒน์นางวชิราพร ร่องเสเอียบพันตำรวจตรีณัฐพล รัตสุภาพงศ์สิบตำรวจตรีสตวัฒน์สุวรรณลักษณ์นายสุรวุฒิมุตตะสิริร้อยตำรวจตรีพิตินันคำศรีวาดนางสาวเบญจวรรณใจดีนายวรวัฒน์แดนเหมืองนางสาวอังสุมารินปัญญาแก้วนายวรชัดเป็กทองนายอนุสรณ์โอดเทิงนางสาวสาวิตรีพินทรากูลนายจตุพลบุญเลิศร้อยตำรวจปริญญาพรมูลสุข นายเฉลิมพลหมอยาดีนายกรกฎพันเลิศนายดอนเดชกลางประพันธ์นาย
บัณฑิตคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยสาขาวิชาภาษาอังกฤษสาขาวิชาพุทธจิตวิทยาสาขาวิชาจิตวิทยาเข้ารับประทานปริญญา ดังมีรายนามต่อไปนี้ พระมหาธวัชชัยอัครโชโต พระมหาแดงรินเกตลาว พระตังชายเพนสามเณรวิทยาพันสวัสดิ์ พระพัชรพลพัชรเมธี พระธรินทิตาเปโท พระดิศักดิ์โชติปัญโย พระมหาวีรชัยโชติโยสามเณรนันทวัฒน์จงหาร พระอภิเชษฐ์วิสุทธิเชษโถ พระมหาสิทธิชัยสิทธิยาโน พระจันทอง พระโกรินตะ พระสุวรรณ พระสันตินาควรา พระสุสันทระ พระจันทะ พระนันทตานิ พระปุระวังสะ พระสันตาติยะ พระโชติกะ พระนารินทะ พระอินโทภาสะ พระอัคคเทนะ พระวิมะปู พระนันสะอิระ พระอินโทภาตะ พระขันติสาระ พระพิญญากิริ พระสุคันธะ พระสุนทรปฏิ พระติลาสาระ พระสันตาติริ พระอิสริยะ พระอัคคสาระ พระเนมิทะ พระราชินทะ พระสันตาสิริ พระอาสาระ พระอุตตมะ พระชายรองมูล พระธนากรทิตธรรมโม พระมหาสุชาติสุรเตโช พระมหาพีรพัฒน์มหาวีโร พระธรรมกิรินิยมอันดับหนึ่ง พระสุนทรสาระ พระอินทสาระ พระเตโชภาสะ พระวิชัยจิตตาภรณ์พระไตรพจน์ทิตยาโน พระกิโลกะ พระสุริวัน พระโลวิตะ พระธินปัญโย พระนันทวโร พระสมานจารุวังโส สามเณรภูวนัยเทพนวล พระครูตอมวารัว พระมหาจิวัฒนากุลมหาวิหารี พระวิชัยแก้วดวงดี พระวรทิพย์พระวุฒิสุดอนุกสิทธิ์ฐานสโร พระสรจักรกิริยาจาโร พระวรุตกันตธรรมโม พระอุทิทะธีระธรรมโม
นายตะวันดวงจิต นายอภินันทง มั่นคง นางสาวเบญใจกุล นายนภัสกร สบายนาค นางสาวดลยาสุขใจ นายเพชรรัตน์ยอดนินตการ นางสาวชนิดาโพวงศ์ นายธีรชัยบุญพันธ์ นายนรินทร์ ทอง นายเมธาเกรียงเกตนางสาวอรวีพันบัว นายฤทธิชัยอยู่มน นางสาวณัฐิชาพันเที่ยง นางสาวสุนิสานาหนองขาม นางสาวประภาพันธ์เป็นสุข นายพิชนิตน้อยขวัญ นายปรมินทร์นาเมือง นายกิติศักดิ์ประหยัดศิลป์ นางสาวสิริวรรณกองคำ แก่นแก้ว นายณัฐนัยภูมาลีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งวันดีลัทธิเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสิบเอกสิทธวุฒิกองสุขเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวสุชารัตน์ศรีดานุชนายพืชมงคลชื่อเจริญ นายวิภูเยี่ยมชื่นเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายธเนศสวนต้นจิต นายธนดลปาลกวงศ์นางสาวธนิษฐาเงินทองแดง นายวุฒิชัยเหล่าคำ นางสาวนันทิตาเขียวแก้ว นายธนกิจทิพย์ขุนทศ นายโรจนะธรรมวงศ์ นายวีรวุฒิอินตะเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายกฤตภาสชาติจันทร์ นายสกลพัฒน์มาพิบูลนายโอบนิธิวิกุลเพชร นายธนันทรยศทองม่วง มิตรอายมิน สุวรรณภูมิสิริโภคานนท์ มาลาทักษ์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มิสเตอร์ชัยล่า คิมชัชชี มิสเตอร์มินทองเมียวลินเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มินเยมินเนียงเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสิริพรวงศรีลา นางสาวนฤมลเสนากุล นายสุนทรพิทักษ์ทองเฟือง นางสาวสาริสาวงพานิสา นางสาวดวงเพชรบุญเพชร นางสาวที่มา พันหอม นางสาวอัศมาพรบุญโรจน์ นายอธิวัฒน์ชุมทองหลาง นายวรเมธพัชรชัยวงศ์วรกุล นางปวีณากองขุนทศ มิตรนางอ่อน มิตรมาลีธานี มิสเตอร์ชัยภู นายวิสุทธิ์ธวัชชัยพันธ์ นายธีรพัฒน์ลุงคำ นายศักดิ์ชัยอยู่สวน นางสาวอมรสิริหุ่นละไม้ นายอนุรักษ์เต้าเล็ก นางสาวกมลการมั่นหมาย นางสาวสุกัญญาสมอเนื้อ นายธินกรเจื้อจันทร์ นายธนกรวันทา นายกระจ่างรักหาญาติ นางมณีศรีมรกต นางสาวสุภลักษณ์ฝักธรรม พันตรีพลตรีหญิงภูลศรีปวรัตน์ นายยงยุทธวัชรดุล นายประกิติภูมิสุวรรณ นายสุทธิพงษ์อุบลบาน นายนันทชัยเพ็งศรี นายธราดลกาบแก้ว นายทวีศักดิ์แสงพลอย นายสุทัศน์สิงหวราช นายอนุชาผ่านพดุง นางสาวอัมพันธ์สาริมาศ นายคมสันอินทนิน นายชาญเฉลิมเกตพินิจ นางสาวพรทิพย์ศรีชมพู นางสาวราตรีนนทฤทธิ์ นายสุรศักดิ์จำปาหอม นางสาววิไลรัตน์อิตรัตน์ นายชาวรัตน์โคชชมพู นายอภิสิทธิ์วงศรีแก้ว นายจีรศักดิ์จันทร์ศรีนวล นายสวัสดิ์วันทา นางสาวดารินสิริเทียน นายธนกรใหญ่ยิ่งเจริญ นายชัยกมลเลิศไกร นายสุกฤตเพิ่มสิน นายเมธิชัยบรรจงเกลี้ยง นายคุณันคมดี นายอมรคมเกลี้ยง นายพงษ์ชัยเกลี้ยงประดิษฐ์ นาย นายวรากรเอี่ยมสุนทร นายสุวัฒน์ธีรศิรินางสาวสุทินีกองทอน นายสุวิทย์โมกรำ นายทวีชัยแสนจำรัด นางสาวทันชนกวณิชวารี นายธนบดีเบญจพันธ์เลิศ ร้อยเอกพงเทพ อ่องทับน้ำ นายวุฒิศักดิ์สุขญาติ นายสิริเกียรติแซ่โง้ นายสุภักดิ์โง้ นางสาวเรือง ยศประสงค์ นางสาวณัฐการธรรมธร นางสาวชยณัฐเงินใหม่ นางสาวชิราดาวาคุณใจกล้า นางสาวสัพนีการสิน นายสราวุธคำพันธ์ นางสาวหนึ่งฤทัยสารางาม นายปิโยรส งามสม นายอัศดาวุฒิศรีอ่อน จ่าสิบเอกจักรินทร์ ชาญสิทธิ์ นายจตุรงค์บุญมี นางสาววรรณาวัชรศักดิ์กุล นายจตุรนต์สุขกมล นางสาวพรณภาคำศรี นางสาวดุลชนกการลบ นางสาวสุภัคชยารัตนใหม่ นางสาวกฤษกรทัดนาคนายวิโรจน์รอดห่วง นางสาวชยานีสิงห์มาศ นายสุรสิทธิ์สิริโชคธนทรัพย์ นางสาวโสรักสุรรัตน์ นายชนวีสิริโชคธนทรัพย์ นายศักดิ์ชัยกลีบบัวนางสาวกัลยาณี
มาหลายครับ พม่ามาหลายครับ
มั่งคล้าย นายนพดลเกิดศรี นายวรชัยแก้วคูณเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวเพ็ญวลัยเทียมทันเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายมาโนชทองโปร่งเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางจิราพรมาญาติ นายวุฒิพงษ์คำมุ่ง นายชนะกิจเสียงอ่อน นางสาววรวิศราโค้งคอม นางคำล่าแถวภาพ นางสาวอนิตยาโนราช นางสาวจันทีรากองเตย นางสาวสมพิษปาประพัง นางจันยาอารี นางสาวนภาพรมารอด นายสุนทรกลางเพ็ง นายกล้าหาญนายหันกล้าคำจุน นายชาญวิทย์งามปลอด นางสาว
ศรี นางสาวณัฐนันท์ อปิทันโด นายเจริญชัย พลพลา นางสาวน้ำฝน แวงวรรณ นายปาคิยะ นครแวก นายสถาพร เจริญยิ่ง นางสาวณัฐกุล ชะเอม นายสรณัฐพันธ์ ธนวชิราภรณ์ นายนพรัตน์ มีชัย นายเกรียงศักดิ์ จาคะบุตร นายชัชวาล หอไผ่ นายชัยณรงค์ นายธรรมนูญ ภักดีศรี นายสุตยา สุขเก่า
พระมหาจารุวัฒน์จารุวัฒโน พระมหาพิชิตรตินทโร พระทยาบัณฑิกรจารุธรรมโม พระฤทธิ์สุขประสงค์พลเรือตรีณัฐพงศ์สมศักดิ์ชัยยาริพันธ์ นายสัญชัยมิ่งเจริญ นายสุรศักดิ์ทรงรุ่งอรุณ นายอำนวยคงกำนัน นายอัมพลกัลยาณมิตร พลเรือโทวิสิทธิ์ชัยอุดม วิจิตรามนางภัทรานิชประเสริฐวงศ์
ครับนี่
นางวรนุชมีทรัพย์
มาจากสุพรรณบุรีครับ
นางสุจินดาวราทิติกุล
ครับสุพรรณบุรี
นางสาวนันทรัตน์โกวิทคณิต นางสาววาสิพรเชื้อบุญชัย
หลายชนเผ่าครับวันนี้
นางสาววัฒนากุลนา
ครับไปเรื่อยๆ ไปยาเจ้าหน่อยยาก่อน ครับสวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อมาจากอ่อนนุช
ประเทศ
เนี่ยผมอยู่นะทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ย
โอ้อยู่ไทยเรานี่เหรอ อันนี้มาด้วยกัน
แยกกันมาคนละทาง
โอ้มารัดกันตรงนี้ ประเทศไหนเนี่ย
เมืองนอง
ฮะ
ไทยใหญ่ครับ
โอ้ไทยเรานี่แหละ อยู่ทางภาคเหนือใช่ไหม
อ่า
โอ้ไทยใหญ่ ครับ
นาย
ครับมาจากไทยใหญ่ครับ <laughs> ครับไทยใหญ่มาจากภาคเหนือ เชียงใหม่บ้านเรานี่ <laughs> ผมอุบลครับ ครับ ครับมาจากเชียงใหม่ครับ ทีมงานเชียงใหม่ ครับ มาจากไหนครับ
อ๋อจากกรุงเทพค่ะ
โอ้จากกรุงเทพนี่เอง อ๋อ มาจากทางอื่นมาจากกรุงเทพ